สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการที่เราจะทำวิดีโอให้มีความเคลื่อนไหวนะคะ ให้ปากขยับไปตามเพลงเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ที่กำลังฮิตกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยเราจะใช้แอปตัวนี้นะคะ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งค์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดดาวน์โหลดบน App Store ได้เลยนะคะ ฟรีนะคะ แอปตัวนี้เนาะ หรือใครจะพิมพ์ไปนะคะ ก็ได้นะ ชื่อว่า เดี๋ยวนะ อวตารนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่เขาจะให้เลือกฟรีนะคะ เราเปิดเนาะ เดี๋ยวจะลบก่อนนะคะ ลบเพื่อที่เราจะติดตั้งใหม่ แล้วจะมาบอกว่าเราจะต้องเลือกตัวไหนเพื่อให้ใช้ฟรีนะคะ กดไป ก็รอการดาวน์โหลดนะคะ กดเปิดได้เลย ต่อไปก็กด next นะคะ next กด next ไปเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เลือกว่าจะเสียตังค์ไหมนะคะ ถ้าเสียตังค์เนี่ยเราจะไม่มีลายน้ำนะคะ แต่ว่าใครไม่อยากเสียตังค์ก็ใช้ฟรีก็ได้นะคะ โดยการกดไปตรงนี้นะคะ กดไปเลย หลังจากนั้นก็กด allow access นะคะ ก็คือการเข้าถึงรูปภาพเนาะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าเราจะเอารูปไหนขึ้นมาทำเนาะ ก็เลือกรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่กำลังฮิตนะคะ ที่หลายๆคนนำไปใช้เนาะ รอสร้างวิดีโอสักครู่หนึ่งนะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็กดเซฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยก็มาดูเลยนะคะ วิดีโอของเราที่เราทำนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีลายน้ำอยู่บนวิดีโอของเรานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ